ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะ ก็ไม่ค่อยดอกเสียงนะ แต่พอดี มีเรื่องว่ะ แต่คนที่มันชื่อกี้อ่ะ หรือดาบกี้นะ เป็นไง ได้ข่าวช่วงนี้ฮอตเหรอ มาท้าฟงท้าไฟ จะไฟใครดูทรงดูแซ่กันหน่อย เนี่ยวัดรอบอกมาวัดกันเลยอ่ะพี่ให้น้องเลย สีกี้เลยมาสีกี้เอามา ไปเรื่อยอ่ะ ไฟฟงไฟ พี่มีหมาอยู่จุพราชไปได้ไง ใจปะ คาใจไอ้แฟนคลับพิกกี้อ่ะ เชื่อชีวิตอิสระ อะไรนะ จะมัดเหมารวมกันหมดเลยก็ได้นะสถานที่มา กับไอ้พวกแก๊งขนมเปียกปูเนี่ยแก๊งไอ้ยูนิตี้จักร เต้ยไอ้เลิศไอ้อินเทเจอร์อะไรเนี่ย ไร้สาระว่ะ อะไรซ่ามากเหรอ มัดเหมารวมมาหมดเลยก็ได้ พี่ไม่สื่อสารเลย ใจปะ ใจปะ เด็กน้อยเอ้ย